เด็กๆค่ะ ไหว้สวยมาก ไหว้สวยคนนั้นก็ไหว้สวย
เอาอีกทีอีกที
ไหว้สวยเหมือนคุณแม่
อ่าอ่าเออ เออ
นี่นี่นี่ว่านี่ว่านี่
ต้องรับไหว้น้องหรือเปล่า น้องไหว้เราต้องรับไหว้น้องหรือเปล่า
ครับ
เราเล่นอะไรกันวะ อ่าเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้มาร่วมงานที่เกี่ยวกับแบบไทยๆเลย
ครับ ครับก็
หนุ่มไทยบ้านของเราเป็นยังไง
จริงๆวันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาที่ Siam Center อีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้มาในคอนเซปต์ The Thai Culture Capital ซึ่ง ทาง Siam Center แบบอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าที่เนี่ยมันเป็นศูนย์รวม อีกศูนย์รวมหนึ่งที่มีความเป็นไทยแบบเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นแบบอาหาร แม้แต่เสื้อผ้าที่เราใส่ที่เป็นจากดีไซเนอร์ของไทยรวมไว้ที่นี่หมดแล้วอะไรแบบเนี้ยก็ดีใจมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งในการตอกย้ำว่าเฮ้ยที่นี่เป็นเป็นศูนย์รวมของความเป็นไทยจริงๆครับ
น้ำปิงล่ะครับลูก
ก็จริงๆดีใจที่ทาง Siam Center แบบ เลือกพวกเรามาเนาะเพราะว่าส่วนหนึ่งพวกเราก็พยายามพูดมาเสมอว่า
ครับ
เขมจิราก็อยากเป็นอีกหนึ่ง unit ที่ช่วยผลักดันเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์อะไรเงี้ยแล้วพอมันอยู่ที่นี่เนาะมันรู้สึกว่ามันถูกที่ถูกทางกับคอนเซปต์แบบว่า The Thai Cultural Capital คือศูนย์รวมความเป็นไทย
ครับ
ด้วยความที่แบบเนาะช่วงนี้มันเป็นมันเป็นอะไรหลายอย่างที่เราอยากจะส่งเสริมแล้วก็ผลักดันให้ซอฟต์พาวเวอร์ไทยมันแบบ ไปสู่ระดับโลกแล้วก็ทำให้ คนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยขยับเข้าใกล้ความเป็นไทยมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าดีใจครับที่วันนี้เป็นพวกเราสองคนอยู่ที่นี่
เออหนุ่มไทยนี่แล้วแล้วหนุ่มไทยดีไหมคะ
หนุ่มไทยเหรอครับ
หนุ่มไทยบ้านแบบนี้ดีไหมคะ
ดีครับ
เราบอกเราบอกข้อดีซิว่าอะไรแบบอะไรที่มันเป็นไทยแล้วมันดีบ้าง
พ่อครูไงฮะ
ไทยบ้านเหรอฮะ
เออ
พ่อครูนี่ไทยบ้านแน่นอน
ไทยบ้านนี่ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไหมครับ
เออ
ก็ถือว่าเป็น soft นะ
อาจจะเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์
หนึ่งใน soft
ก็ช่วงนี้ก็เรียกว่า พวกเราก็ส่งออกซอฟต์พาวเวอร์ก็คือหนุ่มไทยบ้านคนหนึ่ง
อ่า
ที่ มีเวทมนต์คาถา เธอมีมนต์ใด ถึงมัดใจคนทั้งประเทศนะครับก็ดีใจมากๆที่ เขมจิราทำได้
เออ
ครับ
พ่อครูทำได้
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะกระแส โอ้โห แรงมากนะคะสาม อี พี ที่ผ่านมา
ครับผมก็ แรงมากๆเลยเกินแบบเกินเกินฝันมากๆเรียกว่าแบบ คือตอนแรกที่ที่เรา คุยกันไว้แบบ อี พี แรกอะอย่างน้อยแบบเราเราช่วยกันกับกับพี่ๆทุกคนกับแบบพี่ๆอ่าใน พี่ๆโอโอพี่ติดฝนอะไรแบบนี้รวมถึงพี่ๆแฟนนิยายก็ เอ่อคิดว่าแบบน่าจะประมาณห้าหกแสนอะไรแบบเนี้ยก็เต็มที่แบบเกินเกินเกินเป้าเราแล้วอะไรแบบเนี้ยแต่พอมันข้ามล้านมา พอ อี พี สองมาก็ข้ามอีก อี พี อี พี สามนี่คือพีคไปเลยอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่พี่ๆทุกคนให้การ support พี่ๆแบบสื่อทุกคนรวมถึงพี่ๆเด็กข้างนอกด้วยข้างนอกด้อมด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ใช่ฮะดีใจมาก
ปิงอะครับ พอล่าสุดเมื่อวันก่อน ก็คือแห่รอบที่นี่มาแล้ว
ครับก็ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆทุกคนเลยที่ให้การ support เขมจิราต้องรอดดีมากเลยเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเอ่อแม้ว่าเราจะ
ครับ
on ไปแค่สาม อี พี อะไรเงี้ยเราก็ได้รับการบอกต่อแล้วก็ช่วยแบบ พี อาร์ ในหลายๆทางทั้งแบบการตัดคลิป การคิดคอนเทนต์ขึ้นมาทำให้มันแบบ mass แล้วก็ mass ต่อไปอีกอะไรครับรวมถึงแบบพี่ๆสื่อที่แบบลงข่าวให้พวกเราตลอดว่า อี พี หนึ่ง on แล้วนะ อี พี สอง on แล้วนะ หรือว่าสถิติต่างๆที่พี่ๆทำข่าวให้คือพวกเราขอบคุณพี่ๆสื่อทุกสำนักเลยนะครับที่
ครับ
เอ็นดู KengNamping แล้วก็เอ็นดูในเขมจิราต้องรอดนะครับก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ตอนนี้พวกเราคนไทยหลายๆคนเหมือนกับเนาะ
ครับ
เหมือนกับ hype กับความเป็นไทยความเป็นอีสานบางอย่างที่
ใช่ใช่
บางคนเกิดมาอาจจะไม่ฟังเพลงอีสานเลยแต่พอดูเรื่องนี้แล้วอย่างน้อยคือแค่คุณได้เปิด title ดูอ่ะคุณก็ได้ฟังแบบบทสวดที่มันเป็นบทสวดอีสานแล้วอะไรเงี้ยมันมันคือเป็นอะไรอย่างนี้แหละที่เรารู้สึกว่ามันจะค่อยๆลดระยะห่างของคนในสังคมกับเรื่องของวัฒนธรรมที่มันอาจจะดูไม่ได้เข้ากับวัยรุ่นไม่ได้เข้ากับคนยุคปัจจุบันแต่แท้จริงๆแล้วอ่ะมันมีรากฐานของความเป็นมนุษย์ที่เราต่างเข้าใจในในวัฒนธรรมนั้นอยู่แล้วอยู่แค่ว่าเราจะย่อยมันให้เข้าใจง่ายได้ยังไงแล้วก็ส่งมาถึงคนรุ่นใหม่ได้ยังไง
ครับ
แล้วบรรยากาศวันนั้นได้ฟังหน่อยไหมตอนขบวนแห่
โอ้โ
ครับ
ว่าเออผี
คน
ห
สาวเต็มสยามเลยอะไร
เยอะ เออ
โอ้โห
เงี้ย
เยอะเยอะเยอะมากๆครับตลอดทางที่แบบเราขึ้นเริ่มขบวนไปอ่ะพี่ๆแบบมามารอแบบให้กำลังใจกันเยอะมากก็คือเราเราวนไปไปไปถึงวนเขาเรียกว่าวนอะไรเป็นวงกลมเลยอ่ะใช่วนเป็นวงกลมเลยแล้วก็ <laughs> ก็มามาจบใช่ก็พี่ๆก็ยังแบบยังรออยู่กันแบบตลอดทางเลยอะไรแบบนี้ก็ขอบคุณทุกคนมาก
เราเห็นภาพไหมว่าคือแบบว่าคนแบบแน่นสยามมาก
ใช่ก็คือตอนตอนที่เราเห็นอะเราเราเห็นแค่ด้านด้านเดียวฮะหมายถึงว่าเราเห็นแค่มิติเดียวก็คือด้านด้าน
เห็นเท่านี้
เห็นเท่านี้มีพี่ๆข้างหน้าแล้วก็มี
ใช่
พี่ๆข้างๆแล้วก็ข้างหลังนี่แบบโบกมือให้กันอะไรแบบเนี้ยแต่เราไม่ได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่แบบเป็นมุม top ออกมาแบบเพิ่งมาเห็นในคลิปแบบโอ้โหก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับใช่ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยก็เอ่อไม่ได้ทักทายใครหรือว่า
เพิ่งเพิ่งมาเห็นในคลิป ใช่ ใช่ใช
ไม่ได้ไปแบ่บโบกมือให้พี่ๆคนไหนก็ขอโทษด้วยนะครับผม
ใช่ครับบางมุมไปไม่ถึงจริง
ใช่บางมุมเข้าไปไม่ถึงจริง
เราไม่ได้ทักเกิน แต่เราไม่ได้ทักเกินใช่ไหมไม่ได้ทักเกิน
ๆแล้วก็ ทักเกิน
ไม่เพราะว่ามีพี่
ไม่ไม่เกินเกินหรือเกิน
สรุปแล้วคือพี่เก่งทักใครลูกข้างบนนั้นอ่ะ
เออ
มีมนุษย์อยู่จริงๆครับบนสะพานลอย
ทัก มีพี่ๆเขาอยู่จริงๆประมาณ ห้าคน
อ่า
ใช่
มีมนุษย์อยู่จริงๆครับทุกคน
ทำไมอ่ะเขา
หนูหนูเห็นห้าคนเหมือนพี่ไหมลูก
เห็นกี่คนอ่ะ
ผมจำจำนวนไม่ได้เพราะว่าตอนนั้น
ครับ
แต่น้ำปิงก็เห็นใช่ไหม
รถขับไว น้ำปิงเห็น
เห็นน้ำปิงเห็น
แล้วก็น้ำปิงอยู่ในเหตุการณ์
น้ำปิงเลิกลากมากอ่ะ
น้ำปิง นี่อยู่ในเหตุการณ์ที่ว่าแบบเอ่อ เอ อาร์ ของน้ำปิงต้องบอกว่า bye bye ข้างบนด้วยบนสะพานลอยด้วย
อ๋อ
เพราะว่ามีพี่รอดูอยู่
อ๋อ
เราก็เราก็ไม่เห็นยังไม่เห็นเราเงยหน้าขึ้นไปคือมันเลยขึ้นไปแล้ว แต่พี่เก่งอ่ะเป็นคนหันขึ้นไปทีหลัง
อ๋อเขาอาจจะรีบวิ่งไปที่หนึ่ง
อ๋อจัง
ใช่ใช่
แต่ยืนยันว่ามี
คือจังหวะมันมีคนอยู่แน่ๆเออ
เราก็ภาวนาให้มีแหละให้ไม่งานเข้าใจผิดอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ มี
ซึ่งก็มีจริง
น้ำปิงอะค่ะพอวันนั้นบรรยากาศ
ๆบรรยากาศมันเกิน
แฟนๆมันรอตั้งแต่เช้ามืดเลยนะ
ใช่ใช่แล้วก็มันมันเกินความคาดหมายไปเยอะพอสมควรครับ ซึ่ง มันทำให้น้ำปิงรู้สึกเลยว่าแบบ เอ้ย สิ่งที่เราตั้งใจมาตลอดมันมันมีคนรับรู้แล้วก็มีคนเห็นแล้วอะไรเงี้ย การที่จะรวมคนหลายๆด้อมหลายๆคนมารวมกันไว้ที่สยามแบบเยอะๆขนาดนี้มัน เราก็ไม่รู้สึก เอ้ย เราไม่ได้รู้สึกอะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตเราอีกกี่ครั้งด้วยซ้ำก็เลยแบบ ดีใจมากๆครับ แล้วก็เห็นคนเอาเบ็ดตกปลามาด้วยอะ
ฮะ
หรอ
เห็นคลิปมีคนเอาเบ็ดตกปลามาด้วย
จริงเหรอเข้ามาทำไมอ่ะ
เอามาทำไมอะลูก
เออเขามาทำอะไรเขาบอก
เอามาถ่ายคลิปอะ
ฮะ
มันมันเหมือนเป็นกล้องที่แบบมีสายยาวๆ แล้วเขาแบบ
อ่า
ถือเป็นไมค์บูมอย่างเงี้ย
เออวันนี้แสดงว่าเรามองทั่วถึงเหมือนกันนะใช่ป่ะเราแบบพยายามมอง
เราก็เห็นอยู่เพราะมันสูงมากแล้วเรามาเจอในคลิปอีกเราก็รู้สึกว่าหุ้ย เขมจิราทำอะไรคนไทย
อ่า แล้วหนูว่าเข็มจีราทำอะไรคนไทย เออหนูเห็นอย่างนี้แล้วหนูว่าเข็มจีราทำอะไรคนไทย
เก่งเก่งว่า น่าจะ อย่างอย่างที่บอกว่ามันมันมันเข้ากับคอนเซปต์วันนี้เลยมันคือการการกระตุ้นความเป็นไทย
อ่า
ของทุกคนเก่งเก่งรู้สึกว่า เราเราเป็นคนไทยอ่ะลึกๆเราเราอยู่ที่ไทยบรรยากาศแบบไทยๆกินอาหารไทยกันอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยซึ่งเก่งรู้สึกว่ามันดีมากๆที่ ไม่รู้ว่ามันมันมันเป็นเพราะอะไร มันมัน มันดีใจที่ทุกคนแบบออกมาพูดถึงความเป็นไทยพูดถึงเขมจิราในเรื่องของความเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว ภาษา วัฒนธรรมประเพณีต่างๆทุกคนแบบกลับมาเล่นกับกับสิ่งนี้แบบเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นแผ่นเสียงที่แบบเป็นเพลงอีสานอะไรแบบเนี้ยใช่แบบยอดไลค์แบบ แสน แบบบางบางคลิปแบบหลักล้านอะไรแบบเนี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบ กลับกลับมาให้ ให้ชื่นใจว่าเฮ้ย
อ่า
ของไทยคนไทยก็ยังมีคน support อยู่ใช่ครับ
แล้วเรตติ้งล่าสุดก็คือกรุงเทพทะลุไปไกลมากแล้วเหมือนกันนะคะเรตติ้งขึ้นจาก อี พี ที่สองเยอะมาก
ก็เห็น โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ คือน้ำปิงอึ้งมากสำหรับการเห็นตอนนั้น เพราะว่าตอนแรกไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเป็นกราฟแบบนี้เนาะคือมันตอนแรกมันตกไปแล้วใน
ใช่ใช่
อี พี สองอะไรเงี้ยแบบ drop ลงมานิดนึงแล้วก็กลับขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยก็ขอบคุณนะครับ
ครับ
ทุกคนที่ support เนาะมันไปแตะเลขเลขหนึ่งกว่าๆเลยอะไรเงี้ยในในกรุงเทพรวมถึงแบบทางประเทศอะไรเงี้ยครับก็
หนึ่งกว่ากว่า
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าแผ่นหลังของคุณเขาหรือเปล่า
เออหรือเปล่าหรือเปล่า
อ่า ทำไมวันนี้ใส่สีดำอะคะลูก
อะไรนะฮะ
ทำไมวันนี้ใส่สีดำอะ
วันนั้นใส่สีขาวแล้วมันบางไป ครับผม
โดนห้ามเหรอคะ
ก็ไม่
มีใครห้ามอะไรไม่ให้ใส่สีขาว
ก็ก็ไม่เชิงว่าห้ามฮะก็ไม่ก็ไม่เชิงแต่วันนี้ก็สีดำใช่เท่ๆมาเท่ๆเลย
เพราะว่าหลังจากที่ใส่สีขาวแล้วดูเหมือนพี่เก่งก็คือจะไม่ใส่สีขาวเลยนะคะ
ครับ
มันมีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นนัยยะหรอกฮะใช่ก็เราก็ต้องปรับเปลี่ยนกันบ้าง
เขาไม่ได้ห้ามแต่
อ่า
ใช่
เราเกรงใจไปเอง
ก็ไม่ได้ห้ามแต่ก็เกรงใจ
เกรงใจใครอ่ะ
ใช่ ก็เกรงใจ น้องๆพี่ๆทุกคน
อ๋อ
ใช่เพราะมันบางไปคือวันนี้เรามาเจอคนเยอะอาจจะไม่ถูกกาลเทศะเท่าไหร่
ก็ล่าสุด โอ้โห
อ๋อ
ก็เลย
โห คุณวัน busking อ่ะ คุณแทบจะถึงสะดือเริ่มต้นที่สะดือแล้วทั่วสยามเลยวนสองรอบ
อย่างน้อยมันก็เป็นสีน้ำเงินนะวันนั้นน่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก
ใช่ไหมครับ
พอเป็นสีน้ำเงินหนูก็เลยปลดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็อย่างน้อยมันก็ไม่ใช่สีขาวที่บางๆใช่ไหม
ผมเนี่ยปิดให้คุณหลายรอบ ก็ถือว่าเป็นความเกรงใจของพ่อครูแล้วที่
เป็นความเกรงใจ
เออ
เราถือว่าเขายังไม่อยากเอ่อ
เป็นความเกรงใจ
เปิดเผยตัวตนเยอะมาก
ครับ
แต่ถึงสะดือเราบางทีก็อาจจะยัง อาจจะยัง
แต่ อี พี หลังๆอาจจะไม่เกรงใจละ
เฮียอาจจะไม่เกรงใจ
อ่าอาจจะไม่เกรงใจละ
อ่า อ่ะ อี พี สี่กะว่าจะฟาดไปเท่าไหร่ดีคะเรตติ้งกับ
ครับ
กับเทนอยากฟาดไปเท่าไหร่ดี
เอ่อ
ตั้งไว้ไหม
จริงๆจริงๆผมผมรู้สึกว่า คือ ตอบตอบไม่ได้เหมือนกันนะหมายถึงว่าก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับเอ็นดูเขมจิราด้วยหมายถึงว่าคือเราเราทำทุกอย่างแบบสมบูรณ์หมดแล้วล่ะหมายถึงว่าแบบเราเราถ่ายทำเราพยายามแบบทำกันบ้านให้ดีที่สุดแล้วที่เหลือก็ฝากฝากพี่ๆด้วยฝากพี่ๆแบบเอ็นดูเขมจิราด้วยฝากทุกคน support ด้วยนะครับก็เราเก่งเชื่อว่ามันมันจะไปได้ไกลกว่านี้แล้วก็เราจะสู้ไปด้วยกันครับใช่
ปิงอะครับลูก
ครับ ก็ เอ่อฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ ใน อี พี ถัดไป อ่า เทรนล่าสุดเนี่ย คือมีงานพ่วงต่อจากวันซีรีส์ on ด้วยมัน
ครับ
เลยขยับไปถึงแบบ สี่จุดสอง อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แต่ว่า อี พี ถัดๆไปก็ฝากพี่ๆแบบว่าร่วม enjoy moment แบบส่งกำลังใจในแฮชแท็กได้นะครับ ถ้าสะดวกหรือว่าถ้าดูสดได้ก็อยากให้ดูสดเนาะควบคู่ไปกับดูออนไลน์ใน
ครับ
ไอ ซี นะครับ ยังไงก็ยังอยากให้ติดตามว่าพ่อครูจะเป็นยังไง น้องเขมจะเป็นยังไง แล้วก็เจตชาญน้องพีเติ้ลเฟิร์สวันจะมีความสัมพันธ์วุ่นวายอะไรยังไงก็
อ่า
ฝากติดตามด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องยินดีกับพี่เก่ง
ครับ
สาม อี พี ที่ผ่านมายอดฟอลผมมาแรงมาก แล้วตอนนี้คือเท่าไหร่แล้วนะ
ครับ ตอนนี้หนึ่งหนึ่ง M แล้วฮะเออ
อ่าเป็นยังไงพอเห็นยอด หนึ่ง เอ็ม อย่างรวดเร็วขนาดนี้
ก็รู้สึกดีใจเพราะว่าเมื่อก่อนเราเราก็ก็เป็น user คนหนึ่งที่แบบตามส่อง acc พี่ดาราทุกคนในวงการอยู่แล้วหมายถึงว่าเฮ้ยทำไมพี่คนนี้แบบยอด follow เยอะจังแบบเฮ้ยเราเราต้องทำยังไงกว่าถึงแบบจะถึงจุดนี้ได้อะไรแบบเนี้ยก็อย่างน้อยวันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่เราประสบความสำเร็จไปไปไป point หนึ่งแล้วหมายถึงว่าในในการเดินทางอย่างหนึ่งแล้วก็ต่อไปก็ฝากทุกคน support ด้วยครับ ก็ไปกันต่อครับ สัก สามร้อย M
เออ
ฮะ
อ่ะ
ครับ
ทำได้เป็นไปได้
เออก็เป็นไปได้นะ
ไม่ได้
อ่ะ
อ่ะน้ำปิงว่า อี พี ที่แล้วเนอะมีท่าที่คนเขาแบบว่าชอบกันเป็นมีมมากที่ถึงแบบโป๊ะหัวอะไรเงี้ยเออทำซะหน่อยปิดท้ายแล้วกันนะจ๊ะอ่า
เอาท่านี้เหรอฮะ ปุ๊บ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 คนไทยแท้มีใบเซอร์ มีเลขรหัสบัตรประชาชน สิบสาม หลัก เข้าวัดทำบุญจิตใจดีพับเพียบเรียบร้อยฮะ ต้องเป็นแบบนี้นะ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ตามหลัก
ขอบคุณครับ ขอบคุณ